ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่10สิงหาคม2565นะคะ เมื่อนี้วันที่10แล้วท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยนึกว่าวันที่9เมื่อวานนี้แอดมินหนูน้อยก็เขียนผิดนะท่านผู้ชมเมื่อวานวันที่9สิงหาคม เขียนวันที่ผิดท่านผู้ชมยังเขียนวันที่8คือเก่าอยู่นะจ๊ะเนาะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกท่านนะคะคลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้าสำหรับผลเมื่อวานนี้ เจาะบ่เข้า ตามเคยเนาะจ้ะเนาะ ผลฮานอยเมื่อวานนี้เจาะไม่เข้าตามเคยนะคะเมื่อนี้แอดมินหนูน้อย อัดคลิปยามเช้าเด้อจ้าเด้อเพราะว่าเมื่อคืนนี้ บ่ได้อัดคลิปนอนดึกเมื่อยเนาะจ้ะเนาะเป็นบางมื้อ บางมื้อก็ตอนกลางคืนบางมื้อก็ตอนเช้าพอกันเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำเด้อจ้าเด้อ ท่านใดที่สนใจจะสั่งครีมสบู่ ปลาแห้ง ทัก เข้ามาสั่งได้เลยเนาะจ้าเนาะที่เบอร์ 0926325513 นะคะ หวยฮานอย10สิงหา สงสัยเมื่อวานนี้ง่วงนอนท่านผู้ชมแอดมินเขียนผิด สบู่จะมีสูตรมะละกอมะเขือเทศนมข้าวกลิ่นนมนะคะ แพ็คละ190 บาทส่งฟรี สำหรับปลาแห้งแพ็คละ25 บาท ปลาหมึกถุงละ100นะคะ ปลาช่อนทะเลปลาหวานแพ็คละ25 บาทเด้อจ้าเด้อกุนเชียงหมดแล้วนะคะ ปลาหมึก ถุงละ100 บาทนะคะ มี2ขีดเด้อจ้าเด้อสำหรับ ปลาหมึกแพ็คละ25 บาทนั่นหมดเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า แอดมินสั่ง มาใหม่บ่แม่นแพ็คเด้อจ้ะเด้อ สำหรับท่านใดที่สั่งครีมไว้ของยังบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะคาดว่าน่าจะฮอดมื้อนี้เด้อจ้ะเด้อ ปกติแอดมินสั่งฮอดวันอังคารเนาะจ้ะเนาะ เมื่อวานนี้ของมาบ่ฮอดถ้าของมาฮอดมื้อนี้ แอดมินก็จะจัดส่งให้มื้อนี้เด้อจ้ะเด้อเพราะว่ารอคิวหลายคิวอยู่เนาะจ้ะเนาะสำหรับครีม คลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเนาะจ้า สำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ เจาะบ่เข้าคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ เลขเข้า ในตาราง มาแค่รองเด้อจ้าเด้อสำหรับเด่นและรองมาแค่รองนะคะ สายวิ่งสายรูดเมื่อวานนี้ ได้แค่รองเด้อจ้าเด้อ เลขเจาะ6ชุดเด่นไม่เข้านะจ๊ะเนาะแต่ว่าเข้าไป เลขในตารางเด้อจ้าเด้อ16หลักกะ10นะจ๊ะเนาะ10สำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่10สิงหาคม2565เลขในตารางนะคะ197208นะคะเลขในตารางนะคะ เด่น1และรอง2นะคะ สายวิ่งสายรูด1และ2นะคะวิ่งได้รูดได้เด้อจ้าเด้อ เด่นและรอง สำหรับเลขในตารางท่านใดที่จับเป็นจับเก่งจับแม่นเด้อจ้าเด้อ เลขในตารางจับเองได้เลยนะคะเพราะว่าแอดมินหน่อยก็ มี จับเข่าแน่หลุดแน่ได้จ้าเด้อช่วงนี้ จับ6ชุดเด่นบ่แม่นเนาะจ้ะเนาะแอดมินหน่อยจับ6ชุดเด่นบ่แม่น6ชุดเด่นนะคะ 12เดี๋ยวท่านผู้ชมแอดมินเขียนใหม่ท่านผู้ชมว่าแอดมินหน่อยเขียน โตน้อยเนาะจ้ะเนาะ เมื่อวานนี้เห็นคอมเมนต์อยู่เนาะจ้ะเนาะ ตอนแรกก็โตใหญ่ๆอยู่แต่ว่าหลังเขียนไปเขียนมาโตน้อยลงน้อยลงแอดมินก็ลืมเนาะจ้ะเนาะ แอดมินหน่อยเขียนตัวใหญ่บ่เป็นถ้าลืมยามใดแม่นเขียนตัวน้อยโลดท่านผู้ชม เขียนหนังสือก็เขียนตัวน้อย เขียนตัวใหญ่บ่เป็นท่านผู้ชมปกติแอดมินเป็นคนเขียนตัวหนังสือตัวน้อยเด้อจ้าเด้อ เมื่อวานนี้แอดมินหน่อยเห็นคอมเมนต์เนาะจ้าเนาะแอดมินหน่อยเขียนตัวใหญ่ๆแน่ แอดมินหน่อยลืมแล้วจ้าเด้อก็ต้องมีทักมีเตือนแน่เนาะจ้าเนาะเพราะว่าเขียนไปเขียนมาก็น้อยลงน้อยลงเนาะจ้าเนาะ6ชุดเด่นนะคะ ลืมข้าวท่านผู้ชมลืมโต12 29 20 27 28และ98นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เลขฮานอยรวม3รอบด้วยจ้าเด้อ รวม3ฮานอยนะคะ ในตารางเดียวกันนะคะ รอบพิเศษปกติและ VIP แอดมินหน่อยเน้นให้สู่รอบด้วยจ้าเด้อแต่ถ้าได้แล้วให้หยุดนะคะ เด่นรองไปได้ทั้ง3รอบเลยนะคะวิ่ง รูดนะจ๊ะเนาะวิ่งรูดไปได้ทั้ง3รอบนะคะ สำหรับเหล็กจับชุดนั่น ก็คือเลขในตารางถ้าเขาแล้วก็คือให้หยุดนะจ๊ะเนาะ3ชุดเน้นนะคะ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ